เพื่อนๆวันนี้มาแนะนำนะครับการให้น้ำ รุ่นหางแย้นะครับสังเกตอย่างไรก็คือถ้าเมื่อหางแย้เราไม้นะหางแย้มันมีซ่องลักษณะนะให้เพื่อนๆลองสังเกตในส่วนดู ลักษณะที่หนึ่งก็คือเป็นหางแย้ที่ หางไม้ดำติดก้อนติดสุดเลยนะไอตัวนั้นต้องระวังนะครับนะ อ่าต้อง ต้องระวังแล้วคอยสังเกตแล้วก็ให้น้ำได้เหมือนกันนะ หางแย้อีกกรณีก็คือหางแย้ นะหางแย้ที่ไม้หมักถึงนึง แล้วไม่ยอมไม้ต่อ แต่ที่ก้อนลงมาถึงตรงกลางลามมาเป็นสีเขียวอมเหลือง อันนี้หมายถึงว่า เขาปฏิสนธิติดแล้วพร้อมที่จะ พัฒนาแบ่งเซลล์นะครับพลิก น้ำ นะครับเริ่มพลิกน้ำเห็นไหมเพื่อนๆเริ่มพลิกน้ำหางแย้ชุดนี้เพื่อนๆทยอยน้ำ ให้ได้เลยนะครับนะ ให้แบบ ไม่ต้องหมักครับเอาพอมีความชื้นในทรงผม คืออย่าให้ดินแห้งเป็นฝุ่นก็พอครับให้พอมีความชื้น วันเว้นวันวันเว้นซ่องแล้วแต่พื้นที่ นี่ครับในจอนี้จะมีหางแย้ ซ่องแบบไม้ติดตูดกับไม้ขลึงนึงเลยก็เคี้ยวเห็นไหมเพื่อนๆลักษณะนี้ไปด้วยกันได้ครับให้น้ำได้เลยถ้าเป็นหัวใหญ่ก็แนะนำห้านาทีก่อนนะ ถ้าเป็นหัวมินิก็ สิบห้านาทีขึ้นประมาณสิบห้านาทีนะครับหรือยี่สิบนาทีก็ได้ นะครับลองสังเกตดู ถ้าให้น้ำมันก็จะหลวงอีกทีนึงนะครับตอนไหนก็มันจะสลัดทีแล้วก็เวลาให้น้ำมันก็จะสลัดอีกทีนะ นี่ครับมันเริ่มขึ้นเกล็ดปนีให้น้ำได้เลยครับ อย่ารอให้แห้งนะครับถ้าแห้งเป็นฝุ่นมาได้ หลวงทันทีครับเพราะว่าการแบ่งเซลล์ขยายเซลล์ของ ลูกนี้ที่จะพลิกน้ำเนี่ยต้องการน้ำเข้าไปช่วยเหลือเป็นอย่างมากครับผม แต่คำว่าช่วยเหลือเป็นอย่างมากนี่คือไม่ได้ต้องการน้ำน้ำมากจนแฉะจนเละนะครับจนไหล คือต้องการน้ำแบบไหน เดี๋ยวดูใต้โคน อ่าต้องการน้ำแบบว่านี่ครับพอชื้นๆนะ เราเอามือไปอั้งแล้วนี่พอชื้นๆแบบว่าไม่เปียกติดมือนะแต่รู้สึกว่าเย็นมือ อันนี้ถือว่าโอเคครับ นี่ครับเริ่มสลัดหลวงหลังจากการให้น้ำไปมั่งแล้ว แต่ก็จะเป็นจุดนี้ก็เริ่มขึ้นเกล็ดบางลูกที่บ้าน ผีก็จะขึ้นหน้าเป็นลูกแล้ว นี่ครับเป็นลูกแล้ว ฉีดยาไปนะการมันเคี้ยวๆครับ นี่เป็นลูกแล้วครับ นี่จุดนี้ก็พัฒนาไปเป็นลูกมันแล้วครับไม่กี่วัน ไม่เกินสามสี่วันครับพลิกลูกมัดครับ หางแย้จุดนี้หน้าท้ายน้ำน้อยนะขดมัดครับ แล้วหลวงมัด